บ้าน
โอ้แผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ แผ่นสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วนะครับผม
โอ้สวยนะครับ สวยมากนะครับ หลังจากมุงหลังคา เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เลยนะครับ นี่เมื่อไหร่ก็จะถูกหวยบาท แน่นอนถ้ายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวสักสามสิบล้าน ไม่โดนอุ้มหายแน่ ครับ ไม่ได้
ไวมากนะครับ
แล้วก็จะว่าล็อก
งานไวมากลุงพลเร่งมือเต็มที่ เดี๋ยวฝนตกนะครับ เดี๋ยวฝนตก
ถ้าถูกผมก็จะทำบุญให้มันสัก หนึ่งบาทนะครับผมนูนี้ฝันเลขรถน้องนูนะโอ้จัดไปเลยนะครับผม จัดเต็มเลยครับเจ็ดศูนย์ด้วยนุโอ้ผู้ใดคือบอกให้เจ็ดศูนย์เนาะเลขมาแต่ใส่ มีมาแน่ๆเลขรถเบานุนะครับ ผมซื้อมายังไม่ออกสักงวดอยู่นะครับผมแต่ได้ไปไว้ สวัสดีน้องนุเสียงฟังชัดขอบคุณครับผม สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้าลานุป้าที่ลานุครับเป็นเรื่องของจำปาดงครับ ขอย้ายมา อาจจะจำไม่ได้นะครับผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อย่าทำบุญให้มันเสียดายเอาไปทำก็ไม่ทำ
เงียบดูบรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ช่วงค่ำช่วงค่ำไม่เย็นแล้วครับค่ำแล้ว อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ เนี่ย เริ่มจะมีลมแล้วนะครับ หนาวหนาวเนาะมีลม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เคยออก ได้ลูกค้า เจ็ดศูนย์มาจากโอ้ผมก็ว่าอยู่ว่ะ จ่าเอ็มงวดนี้เขาบอกซื้อเจ็ดศูนย์มาสันมาแน่ครับว่า
เอาอีกแล้วยังตามมาหลอกหลอนอีกอยู่
เขาว่าเลขเจ็ดศูนย์มาแน่
ยังว่าเลี้ยวอยู่บ่เนี่ย
จ่าเอ็มสะเทือนเลยนะครับ จ่าเอ็มสะเทือนเลยนะครับผม เอฟ ซี บอกว่าให้ซื้อเลขเจ็ดศูนย์นะครับ
เจ็ดศูนย์นี่เป็นสกอร์นะครับ สกอร์ วันนี้เนี่ย
อ่าอ๋อ
ถ้าหาสองยังออก
แมนบ่
เอ้า มาลีดอันเนี่ย
อ๋อห้าสอง
เออ
อ๋อ
ออกมาหันเนี่ย
มาดริด ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแมนยูไม่เกี่ยวนะครับแต่มาดริดนะครับอัดลิเวอร์พูลไปนะครับผมห้าสองนะครับคาบ้านนะครับผมคาบ้านนะครับผม
<laughs> นี
อย่างน้อย่ก็ชนะมาดริดไม่ได้นะครับผมชิงยูฟ่าสองรอบก็แพ้สองรอบเนาะก็ตามนั้นแหละครับผม
ประสบการณ์เยอะ มาดริดประสบการณ์เยอะ
อืม เจ้ายุโรปเนาะ
เอาไม่แน่ไม่แน่ลอง
เจ้ายุโรปก็ธรรมดาแหละครับผม
ลองดูเจ็ดศูนย์อาจจะออกจริง
ไม่แน่อาจจะมาสันแมนวะครับผม แฟนลิเวอร์พูลอย่าพูดนะครับมาดริดนะยืนอยู่นี่นะมาดริดนะอย่านะ
ๆไม่ราชันชุดขาวราชันชุดขาว โอเค โอเค
เด็กราชันนะครับเด็กราชันนะนี่อย่านะอย่านะ
เด็กผีเนี่ยยืนจับอลูซิงอยู่นะ
อ๋อ กระสร้างว่าแต่สนะแมนยูหนุว่าสันอ้าวโอเคสิครับคอยซื้อไว้อยู่เด้อว่าสันเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดว่าสัน ยืนคำเอลใส่นะครับแมนยู
เออแม่งเริ่มหายไปแล้วเนาะ
ไปแล้วมันขึ้นแต่ไฟแรกๆแล้ว
อืม กองทัพแมงเม่าก็ เบาบางลงแล้วนะครับ
พอดีสามร้อยเก้าท่านด้วยนั่นคนเปิดไฟแจ้งกลางปัง
โอ้ใส่ส่งทหารไว้มาเนี่ย ทอรอทอรอ
นัดกันใส่เด้รับที่ใส่
ว่า กางเกงทอรอ ทหารเลีย
เอาคือเงียบแต่บัตรนี้คือบ่มีผู้เม่นมาบัตรนี้ เขาจะเว้ากับไผบัตรนี้
เอาลองเพลงลองเพลง
เจ็บคอ
จากทอนนะ
รอไม่ได้ลูก
วอนปูวอนปู
แอนไปไหนคนหนึ่งไม่ช่วยกันขายของไม่รู้นะครับอันนี้ผมผมบ่ฮู้จักนำเขาเจ้าด้วยครับเนาะก็ไปถามพี่แอนเอานะครับผมไม่รู้นะครับผม
ถ้าท่านไม่สมัครก็ก็จะเห็นโฆษณา
แผ่นสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวรอคุณยิงแล้วตัวนี้นะครับผมเป็น อลูซิ่ง
นุ่งวางข้างล่างบ่
แมน นี่ก็พี่ชัยกับลุงหว่างนะครับผมจะขึ้นลุงพลก็ลงมานะครับเปลี่ยนกับลุงหว่างนะครับผม พี่ไซมันมักสูงครับมักขึ้นนะครับ พี่ไซนี่มักขึ้นนะครับผมมือนะวันศิลป์ก็ขึ้นนะครับผม พี่บ้าเขา นะครับ ฟ้องขึ้นนะครับพี่น้อง น้องเพลงนี้ได้กี่แสนวิวแล้วลองพอมักตอนนี้ก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นวิวแล้วนะครับเอ้ยเกรงใจป้าสา จ้าต้องทำตัวน่ารักไว้ฮะโอเคสัน
สองแสนสักหน่อยสองแสนแน่นอน
ก็ไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วนะ สองแสนนะครับผมก็ช่วยฟังนะครับแล้วก็ดัน
ของเจ้ามันเอียงไม่เยอะ
มองไม่เห็นใน ของเมฆก็ปิดแล้วก็สวย
สองจ่ามันหายไปไหนเนาะ ไหนมาแล้วบอกเนี่ยพออยากได้คลิปก็มา
เอาแล้ว
มองไกลๆมันมันบ่เห็นร่อง
อีกอีกจานหนึ่งอยู่กับพี่ชิด
ตาถั่วใช่แล้ว อืม
มองมองไกลๆมันสะท้อนมันบ่เห็น
อยู่ทางไหนมันบ่
ตาถั่วใช่แล้วคนมันมีตา
โอ้ นี่ทั้งสี่ตา เออสวัสดีครับสบายดี จะเบิ่งมวยผู้เอกวะ
เอาไปเอาไป เอาจังน้อยนะจังน้อยนะ
ไม่ไกลเลย
ขุนพันธ์
ไม่ คือคือคือลักษณะแบบว่าพอดีพอดีเวลา ก้านคอก้านคอ
มันหือด่าเลย
เออพอดีโอ้มาเลยโอ้ย
ขุนพันธ์ตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่ครับขุนพันธ์นะครับผม
อย่าอย่านะคุณอาฟีดมาอย่างใหญ่ไม่ธรรมดา
แม่นว่ามันจะเลือดขาวออกหลายบ่เนาะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ ยบอ
ซักโบกเมื่อเมื่อกี้นี่
อ่าเอานะไม่ต้องอีลาค่าอีเรียนายกที่หนึ่งเลย
จัดจัดจัดไปสักโบก
เออ เออโอ้ผมมีดาวมือนี้เดือนนอนนะ
โอ้แดดฮ้อนหมด
เด้อน้ำมาเดียวเด้อ
ครับ
เออ
ครับครับต้องต้องต้องได้ระวังเลย
เด้อหอยมีฝาเด้อ
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวว่าสังกะสีไฟเป็นอัตโนมัติอะไรบอก
สุดท้ายขึ้นแล้วนะพี่
และแล้วครับพี่น้อง
นี่ครับ
งานของเราก็สำเร็จไปด้วยดี
สังกะสีอลูซิ่งแผ่นสุดท้ายนะครับขึ้นแล้วนะครับ
คนทางก้าวยาวแสงสว่าง ได้ผู้นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธา จึงมาหา ปู่ ปู่เจ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไทยรี กราบปู่ลงทินบุญนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง สุมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
สาม